วันนี้ที่ไร อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ก่อนที่เรื่องราวจะเป็นความดังเรื่องราวมากมายของเองกับฉัน นางรำสุราเย็นเช้า
แจ้งเตือน
แจ้งด้วยเหรอ อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่าขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เปิดเม้นแป๊บ นี่เดี๋ยววัน พฤหัสเห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่วันวันอังคาร อ้าวสวัสดีพี่ต๋องครับอ้าวสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เมื่อเช้าซ่าไปหน่อย หลับเลย ตอนเย็นมาหลับยาว อ้าวดีครับผมสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ เฮ้ยได้แชมป์แล้วไงได้แชมป์ก็ลอยลำแล้ว เสียงที่เหลียวพี่เพิ่งเปิด <laughs> สปอยไลท์ครับสปอยไลท์ทุกอาทิตย์เลย ที ดี เอ็ม Manager เหรอโรดี้กับเอเชียนอ่ะโรดี้ครับผมโรดี้โหดมาก นางรำสุราเย็นเช้าหายไปดิ้นรนกับพื้นชีวิต <coughs> เอาไปนะ มันดีเลยของพี่อะดิ เกิดพื้นการง่าย ไม่น่าเอาอ่ะแต่ดูความโหดของมันก่อน อาจจะซื้อมาลอง อ่าดีครับดิวดีครับ ตั้งวงกันนั่งรำสุราเย็นเช้า จากนี้จนวันเพิ่งตื่นนะดิ หลับตั้งแต่สามทุ่มอ่ะนอนก็ นี่นอนน้อยแต่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนะ สัญญาณหายอ่ะพี่ชายเสียงเสียงผมเหรอครับหรือว่าไงเสียง เสียงไม่ค่อย เสียงไอ้นี่เปล่าวะ เพลงเปล่าวะ เอ้ยวันพี่ฝนตกเย็นสบาย เฮ้ยทำไมเพลงมันเป็นอะไรวะ เพลงอะไรอ่ะเพลง อ่าเพื่อนชีวิตครับผม สะดุดเสียงพี่หรือสะดุดเสียงเพลง เป็นอะไรวะเนี่ย สะดุดเสียงพี่หรือสะดุดเสียงอะไร ดีเลยเหรอวันนะพี่ชายผมเช็คก่อน เอ้ยบ้านพี่ตกนะตกแรงเลย จากนี้จนวัน เอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยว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  ไม่เนี่ยผมไอไอแท็บไอแท็บแผ่นเสียงมันก็ขึ้นนะแต่มาว่ามันขึ้นเหมือนกับว่า ขึ้น รายการพี่เบียร์ไหนครับ มาเทนแปลกๆอ่ะแปลกแบบไหนแปลกแบบไหน เดี๋ยวนะ เอ้ยมันแลมันแลนี่ไหมเสียงมันขาดขาดหายหายใช่ไหม ไอเสียงเพลงเนี่ยมันแลขาดขาดหายหายเนี่ย ของพี่ก็เป็น อ๋อของพี่เบียร์ใช่ไหมพี่เบียร์เหรอ มาเทนมันกวนส้นตีนครับกวนส้นตีนพี่ เปิดกิจไม่มีตัวเลยเหรอครับเหรอมีแต่เกลือมีแต่เกลือครับกิจเนี่ย เชฟเชนโก้หรือตอเลสตอเลสดีกว่า เอ้ยเสียงมันเป็นอะไรวะเดี๋ยวพี่ปิดก่อนนะปิดก่อนแล้วกันอ่ะปิดก่อน ปิดเปิดใหม่เลยงั้นอะ เมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าครับ ไม่เปิดวดิวตัวแม่งถูกแล้วถ้าเกลือเกลือตัวเกลือก็ถูกหมดแล้วตอนนี้ ปลาสับพุ่งสับพุ่งบัตเทนสับพุ่งเหมือนเดิมแต่มันกวนส้นตีนพี่ เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ใครดูไลฟ์จะรู้ว่าบาเทนมันกวนส้นตีนพี่แบบไหน ใครดูตีเมื่อเช้าจะรู้ครับ เฮ้ยทำไมแท็บเพลงมันไม่ขึ้นวะแท็บเสียงเพลงอะ ไม่เบิร์ดคาไว้เลยคาไว้เลยเบิร์ดอย่าไปรีราคานะคาไว้เลยเวลามันรีอะถ้าเราไม่รีราคามันจะไปคิวแรก ขึ้นขึ้นเมื่อเช้าพี่มาอีก แบ็กดาวมาได้แต่ร้อยหกอะเหรอโอ้พี่เพิ่งได้ตัวเดียวเนี่ยที่เหลือไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าร้อย อันนี้เลยไม่ต่ำกว่าร้อยสาม <laughs> ต่ำสุดมาเลยแพ็คร้อยสี่ถึงร้อยเก้าก็ได้ร้อยสี่โอ้ ซีดานอ่ะซีดานพี่อัพกล้ามครับ ขึ้นอีกทีประมาณแปดโมงอ่ะประมาณแปดโมงเมื่อเช้าเนี่ย พี่ไม่ชอบบาเทนบาเทนมันตีติดยาก ยางเบิร์ดยี่สิบสองเหมือนเดิมยี่สิบสองเท่าเดิมยังไม่ได้ตีเพิ่มมันไม่มีไม่มีแล้วมันหาไม่ได้แล้วมาเทีย นี่บาเทนเนี่ยโอ้ตีติดยากจัด ติดยากชิบหายยี่สิบสองตัวจากเทาแม่งได้แค่แดงพอแล้วไม่ตีแม่งละ ดีดีครับบางโอดีดีมาก แต่ว่าหมดเร็วอะบางโออะ เปิดได้เมื่อเช้าสามเพชรแม่งตีไม่ติดเนี่ย แม่งตีไม่ติด โคตรไอ้นี่เลยอ่ะ ไอตัวไอตัวขายได้อ่ะแม่งตีติดง่ายแม่งตีแปดตัวจากเทาขึ้นส้มเลยพี่ดักเทามาตีแปดตัวตีขั้นละตัวเอง ไปตีส้มอยู่สองตัว ส้มตีตัวที่สองติดอย่างเงี้ยพอมาตัวนี้แม่งโอ้โห แต่ถ้านับเฉพาะส้มของพี่มัน สิบตัวพอดี ก็คือก็คือเหมือนตีร้อยอ่ะ ตีแดงไปสองตัวไม่ติดอ่าก็เลยตีร้อยอ่าพอตีร้อยเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาส้มตีไปสิบตัวไม่ติดโอ้โหโคตรแย่
Ei, meu futebol, o nosso futebol ao vivo, estamos chegando e para ficar.
ผมถึง บอกถ้าเบิร์ดดักเทาอ่ะถ้าเบิร์ดดักเทาอ่ะ
Vamos que vamos!
วีคใหม่มายังไม่ได้เลย
Eu, Gustavo Villani, estou aqui na cabine com o amigo e craque comentarista Caio Ribeiro.
เอ้ยแต่ไม่เอาสามสิบคิว แป๊บเดียว ของผมก็ประมาณนั้นอ่ะสามวันเบิร์ด สามสิบคิวอ่ะ
E que grande confronto temos hoje!
เฮ้ยสามตัวส้มอ่ะพี่แม่งบาส เทนไม่หมานเลย
Quem será que leva melhor? Quero ver, Caioba!
ไม่เลยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
Técnicos prepararam pra gente hoje.
อ่า เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
Eu espero um grande jogo.
ใจดับพี่ก็สภาพไม่ส้มสามตัวเอง
Bola perdida. Carrega sozinho, quero ver.
ดูบาเทนพี่เนี่ยวัดวัดเชพี่ตีร้อยได้ด้วยนะเมื่อเช้าเนี่ยวัดเชพี่ตีร้อยได้ด้วยแต่พี่ไม่ตีพี่ทะลึ่ง
Para fazer, para desempatar.
ก็คือว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ จริงเหรอเสียงเกมกับเสียงเพลงดังกว่า
Manda a bola para longe.
มันเป็นอะไรวะวันนี้ เอ้ยแต่เสียงแต่เสียงเพลงผมก็ปรับปรับเบาแล้วนะ
Theo Hernandez. Zidane recebe.
เฮ้ยก็ปรับเบานะ
Cristiano Ronaldo.
เปิดขายไม่ได้ดีกว่าขายไม่ได้เลทดีกว่า
Messi recebe. Bola cruza a linha de fundo, é tiro de meta.
อ่ะเสียงเกมเบาลงยังอันนี้เสียงเกมเบาเบายัง เฮ้ยทำไมวันนี้ระบบเสียงมันมันเพี้ยนหมดเลยวะระบบเสียงอะ
Walker.
ระบบเสียงมันเพี้ยนหมดเลยว่ะ เสียงตีกันได้หมดนะ
Simples
อ่ะเนี้ยอย่างเงี้ยได้ยังเบิร์ด
segurança. Zinedine Zidane.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Quit.
โอ้ยนี่ก็เปิดเปิดเกือบปิดอะเปิดเกือบปิดอะคือเปิดแบบเกือบปิดเลยอะ
Lionel Messi.
เปิดแบบเกือบปิดเลยตอนนี้เสียงเป็นไงเสียงตอนนี้
Mandou uma bomba.
แต่เมื่อกี้เสียงมันเหมือนสัญญาณไม่ดีอะมันขาดขาดหายหายเสียงอยู่ๆก็หาย ไม่ฟีดไว้มาช้าไป stream ช่องหลักเลยเหรอมั้ง
Toca para Quit. Torres. Quit.
เออทำไมมันขึ้นมันขึ้นว่าเสียงเสียงไอ้นี่ดังวะ มันขึ้นว่าเสียงเสียงเพลงดังอะ เสียงภาคดังอะ เดี๋ยวเดี๋ยว stream รวนว่ะ มันขึ้นว่าเสียงภาคดังทั้งที่เสียงภาคพี่พี่ปรับจะศูนย์อยู่แล้วเนี่ย
O time adversário. Aí é meio gol.
เริ่มหมด มันแดกน้ำมันโอเวรันอ่ะกินน้ำมันแล้วเยอะเยอะเหลือเกิน เออ stream ช่องหนักเดียววะ
Vamos nessa! Rola a bola, começa o segundo tempo.
ทำไมเสียงมันรวนวะ
De olho neles. Passa que passa perto do gol. Quase sai o empate, Caioba.
ให้ดื่มเขา
Fez o certo, arriscou.
ไป สักวัน
Por pouco não empata o jogo.
เชฟเชนโก้เหรอเก่งครับผมเก่งครับ เสียงเสียงโอเคยัง
Messi puxa o ataque, o olho nele.
ทำไมวันนี้แท็บเสียงมันสลวนวะ
A marcação não deixa.
เสียงมันขึ้นเหมือนเสียงเพลงดังตลอดเลย
Messi recebe. Que defesa
เฮ้ยเล่นง่ายเลยพี่แบ๊กครับพี่แบ๊กเก่งนะ ซี เอ็ม ตอนนี้ใครดีสุดครับหรอบ๊อบบี้ครับบ๊อบบี้ชาลตัน เสียงโอเคยังเสียง ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะพี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยแต่คือเสียงแต่ละวันแม่งไม่เหมือนกันสักวันอะทำไมวะก็คือลงธีมไปก็คือปิดปิดอ่าโปรแกรมเลยไม่ได้ปรับอะไรสักกระแอะหนึ่งอะแต่เสียงแม่งขึ้นมาแต่ละวันเดี๋ยวอันนั้นดังอันนี้ดัง
Walter recebe cartão amarelo.
เฮ้ยมันเพิ่งมาไปร่าง ยู ซี แอล นะ
Carvajal.
สล็อตสล็อตเทอร์แบ็กใช่ไหมเพิ่งมาไป
Afasta o perigo, ele tira. É escanteio, eles estão na frente. Chance de ampliar.
เป็นฉันได้เธอรักฉันจริง
Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Saída de bola errada, olha o que faz o meu goleiro.
เสียงเป็นไงครับตอนนี้ เสียงโอเคป่ะ
Joga sério, faz o certo.
โคตรโหดมึงเลิกอะสล็อตเทอร์แบ็กกันเหรอ
Chega bem para interceptar o passe.
โอ้ย
Pra fora! Quase, quase vem o gol de muito longe, cara.
ไปตีมช่องหลักเลยเหรอวะ
Muito longe, mas a bola passou muito perto. Bela finalização.
โคตรโหดโคตรโหด ตอนนี้เสียงพี่เป็นไงเสียงเพลงเสียงเกมกับเสียงพี่เนี่ยเป็นไง
Corre, corre no finalzinho para tentar o empate.
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะแท็บไมค์แม่งขึ้นตลอดเลยไม่ได้พูดก็ขึ้นอ้าวว่าเดี๋ยวจะไปครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไป พี่ไม่ได้พูดเลยเลยนะ แต่เสียงแม่งไอ้นี่ตลอดเลยอะ
Boa defesa do goleiro, teve que saltar. Escanteio no finalzinho do jogo, olha a chance do empate. Olha o gol! Termina o jogo! Não conseguem evitar a derrota fora de casa.
ปิดเสียง
Foi um jogo Decidido no detalhe, um golzinho só de diferença.
อ่ะส รุปเสียงเพลงเบาอ่ะ
Derrota que dói, porque o time sabe que dava para pensar em algo mais.
อ่ะอย่างเงี้ยได้ป่ะอย่างเงี้ยได้ป่ะ ปกติป่ะ เออวันนี้ฟีดแม่งมาช้าด้วย เอ้ยเดี๋ยวค่อยกดเว้ย อย่างเงี้ยได้ป่ะ ในใจต้องจังก็มีแต่เธอ เสียงโอเคนะครับ เฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เพิ่งมาเพิ่งมาครับวันนี้พี่มาช้าไปหน่อยเมื่อคืนไอ้เมื่อเช้าซ่าไปหน่อย เอ้ยจัดไป เอามามาสู้บาเทนได้ไหมอ่ะต้องรอดูมันจะมาโกงขนาดไหน มินิติกเดิมไหมครับอ่ะแพ้ยับยับอ่ะพี่ก็โดนเหมือนกันนะล็อกซีซั่นเนี้ย ดวงดีอะไรอะมาร์ค ดวงดีต้องบาเทนต้องส้มแล้ว อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับแป๊บนึงนะ เอ้ยพี่เคลียร์เพื่อนไปวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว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 นะเออว่ะไหนๆก็ไหนๆละพี่ขอทำที่ปิดหน่อยเว้ย ทำงานทำที่ปิด ยู ไอ ดี แป๊บนึงเวลาแอดเพื่อนจะได้ไม่ต้องไปปิดจงปิดจอเขา เออเล่นแทบตาย เปิดแทบตายไม่มา เดี๋ยวลองนะ อ่านี่นะทำที่ปิด ยู ไอ ดี ก่อน ยู ไอ ดี มันจะอยู่ไหนวะ อ่าอยู่นี่ใช่ป่ะทำที่ปิด ยู ไอ ดี ก่อน มันเห็นป่ะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหมันไม่มันมันอยู่กับพี่พี่ส้มร้อยได้ด้วยแต่พี่ทะลึ่ง พี่มั่นใจในดวง ดวงกูมาแล้วเว้ย ดวงกูมาแล้ว เลยเอาไปเลย บอกดวงกูมาแล้ว ไม่มีอะไรหยุดยั้งกูได้เรียบร้อยยี่สิบสองตัวงอม ซี เอ็ม หนึ่งพันเอาไปเอาพัมเมอร์ครับผมพัมเมอร์ เอองอมเลยมันมั่นใจไปหน่อย รักเธอหัวจริงบ่า เชฟเชนโก้ดีครับเชฟเชนโก้นี่ไงเชฟเชนโก้เห็นปะ เออดวงมีแต่ไม่สุดนะนึกว่าจะแบบหกตัวส้มอะไรเงี้ย <coughs> อ่าเห็นป่ะนี่ไงมาละเชฟเชนโก้นี่ไง ใช่พี่ตีร้อยตีได้เลยอ่ะแม่งเอ้ยโคตรขึ้น สองหมื่นเพชรได้สามร้อยสิบแต้มมาเหรอเอ้ยคุ้มนะทำเป็นเล่นคุ้มนะ ก็นั่นน่ะเดเอ้ยแต่พี่ว่าพี่ยังไม่ขายพี่ว่าจบวีคแม่งแพงกว่าเนี้ย พี่ว่าจบวีคไม่ลงอ่ะจบวีคมันแพงกว่าเนี้ย เนี่ยเชฟเชนโก้เนี่ยใครอยากเล่นเชฟเชนโก้ดูค่าพลังโคตรโหด โคตรตึงโคตรตึงเชฟเชนโก้ รักเธอหัวฉันบอก มันเท่าไหร่แล้ววะไม่ได้ดูตลาดเลยนะวันนี้ไม่ได้เข้าเกมเลยหลับยาวเลย สามทุ่มเข้าบ้านนอนหลับเลย ตลอดร้านเดิมที่ฉันลาอองลีอ่ะโอ้ยอองลีแดงเพิ่มเว้ย ใจก็ได้ ไอดีเสือได้อองลียังวะพี่ดักไอดีเสือไว้เท่าไหร่วะ แล้วมีอาการเหมือนเดิมตลอด ในลีกเวลห้าสิบยัง ก็ได้อยู่นะคุ้มอยู่คุ้มอยู่ ใกล้ครบหมื่นยังโอ้โหอีกยาวไกลเลย ไม่ทันที่หนึ่งเลย แต่ซีซั่นนี้ซีซั่นนี้เดี๋ยวจะดูนะมีคัดคัดตามแต้มอ่ะเพราะว่ามันมีคนแบบว่าเล่นแล้วแต้มไม่ขยับกันเลยก็มีอ่ะ แต่ส่วนมากก็ขยับ เนี่ย วีคหนึ่งแปดร้อยแต้ม ยังเงียบกริบกันอยู่เนี่ยเล่นกันยังไงวะสี่ร้อยห้าร้อยแต้มไม่เล่นกันเลย แต่ที่จะลา อ่ากำลังดีครับ เออมันต้องมีการขยับหน่อยถ้าไม่ขยับเลยมันก็ไอ้นี่ไป ก็น่าจะดีถ้าถ้าไม่ถึงไม่ถึงห้าร้อยตอนนี้ก็คือว่าถือว่าน้อยนะถือว่าไม่ได้เล่นเลยไม่ได้เข้าเล่นเกมเลย เข้าลีกกับ โอ วี อาร์ เท่าไหร่เวลอะไรครับ ไม่บางคนไม่ถึงเลย เชฟกับ เดลเหรอใคร
Para você ligado na tela da E A Sports, imagens ao vivo do palco do jogo.
เร็วครับเหรอเชฟกับเดลเชฟเร็วกว่าครับเดลช้า
Tá tudo pronto por aqui. Aqui quem fala é Gustavo Villani.
เฮ้ยดัน เลยนี่เฮดเฮดดันได้เลย
É sempre um prazer estar contigo e com ele, o meu parceiro, Caio Ribeiro. E hoje o confronto é cercado de expectativa. Bola rolando daqui a pouco, expectativa de um grande jogo.
อ่ะ เข้าเล่นกิจ
E eu espero que as duas equipes busquem o ataque e que façam um grande espetáculo hoje em campo.
ไม่น่าไอคนคน ที่แต้มถึงไม่ น่าเล่นด้วยปล่อยเลย ไม่ได้เล่นกิจไม่เล่นอะไรเลย ตั้งค่าอันนี้ตั้งไงวะ
Segue certinho.
ข้อความใช่ป่ะข้อความนี้ล่าสุดเดี๋ยวปิดไว้ก่อนอ่าเดี๋ยวพอจะดูทีมค่อยเปิดแล้วกันนะ
Desviada, sai pela linha de fundo, escanteio.
อ่าพอจะดูทีมค่อยเปิด จะได้ไม่ต้องพับจอเวลาดูทีม
Para desempatar
ร้องยิงเดี๋ยวเฮ้ยอ่าคมว่ะ ก็แสดงว่าคนที่ไม่ถึงเขาก็ไม่เล่นกิจเลยไง